สาระศาสนามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ จุดเริ่มต้นของการถวายจีวรสำเร็จรูปแก่พระสงฆ์คือผู้ใดกอไก่นางสุชาดาขอไข่นางวิสาขาคอควายหมอชีวกโกมารภัจจ์งองูพระเจ้าพิมพิสารนะครับ แต่เดิมพระภิกษุสงฆ์ก็จะไม่ได้ใช้จีวรสำเร็จรูปนะครับ พระสงฆ์ก็จะใช้ผ้าบังสุกุลจีวรนะครับ ไปบังสุกุลผ้ากับศพนะฮะแล้วก็นำผ้ามาซักมาย้อมมาเย็บเป็นจีวรก็จะเป็นการลำบากนะครับ ทีนี้ก็มีผู้ที่คิดนะฮะมีผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการถวายจีวรสำเร็จรูปแก่พระสงฆ์นะครับ ขออธิบายก่อนนะฮะ นางสุชาดาก็จะถวายข้าวมัทุปายาตนะครับ นางวิสาขาก็จะถวายผ้าวสิกะสาดกก็คือผ้าอาบน้ำฝนนะครับ หมอชีวกโกมารภัจจ์ก็ถวายผ้าสีเวยกะนะฮะมีเรื่องย่ออยู่ว่าหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับ ไปรักษาอาการพระประชวรของพระเจ้าจันทปัชโชตนะครับ จนหายพระประชวร ทีนี้พระเจ้าจันทปัชโชตก็ประทานผ้าสีเวยกะมาให้นะฮะให้หมอชีวก หมอชีวกก็คิดว่าผ้าสีเวยกะนี้เป็นผ้าชั้นเลิศนะครับ เป็นผ้าชั้นเลิศเป็นผ้าที่ดี ไม่สมควรที่เราจะนุ่งห่มก็เลยนำไปถวายพระพุทธเจ้านะครับนำไปถวายพระพุทธเจ้า เมื่อหมอชีวกจะถวายผ้าสีวยกะนะครับ หมอชีวกก็เลยขอพระพุทธานุญาตว่า ขอให้พระภิกษุสงฆ์สามารถรับจีวรสำเร็จรูป หรือว่ารับคหบดีจีวรจากชาวบ้านได้นะฮะ ก็นี่ฮะพิมพ์ไว้นะครับ ผู้ที่เป็นต้นเหตุให้มีพุทธานุญาตให้พระภิกษุสงฆ์รับคหบดีจีวร จากชาวบ้านได้ก็คือหมอชีวกโกมารภัจจ์นะครับคหบดีจีวรก็คือจีวรสำเร็จรูปนะฮะนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระสงฆ์ก็สามารถรับคหบดีจีวรได้นะครับ จีวรสามผืนนะครับก็คือผ้านุ่งผ้าห่ม ผ้าซ้อนหรือว่าผ้าพาดนะฮะ แล้วก็คหบดีจีวรก็คือจีวรสำเร็จรูปนั่นเองนะครับ หรือว่าผ้าจีวรของผู้เป็นเจ้าบ้านนะครับ นี่นะครับของผู้เป็นเจ้าบ้านนายเรือนนะฮะ ส่วนพระเจ้าพิมพิสารก็ถวาย ส่วนพระเจ้าพิมพิสารก็สร้างวัดแห่งแรกก็คือวัดเวฬุวันนะครับผม ข้อนี้ก็เฉลยคอควายนะครับ